หนึ่งปลาส้มอีสานบ้านนาผักกะหล่ำมะเขือพวงผักกาดเยอะแยะครับพี่น้อง แก้วกับขัวเองมึงดูหอมแก้วพี่น้องสิกินอีหยังก่อนแม่นบ่ผมสิบอกให้มื้อนี้ตุ้ยแก้วก่อนพี่น้อง ตุ้ยแก้วไปนำทางก่อน ตุ้ยแก้วเสร็จ ผัก อืมแก้วคือนัวนัวพร้อมเผ็ดพร้อมอันเนี้ย ผักกะหล่ำ กะหล่ำตุ้ยแก้ว หวานกะหล่ำ ผักกะหล่ำจากกระนวน <laughs> อืม สุดยอดเลยครับ อืม โอ้ยพี่กองเข่าเนาะลืมข้าวโอ้ยไป กองนั่นมันบ่แม่น <laughs> นะ โอ้แซ่บพี่น้องบัดนี้เบิ่งมึง เนื้อปลาส้มพี่น้อง ปลาส้มอีสานบ้านนา ปลาผู้น่ะผู้น่ะผู้น่ะพี่น้อง อืม เพิ่นก็เฮ็ดปลาส้มแซ่บจ้ะ ปลา ปลาส้มแซ่บแซ่บพี่น้อง หนึ่งปลาส้มมันสิแซ่บเป็นให้พี่น้องเรื่อง เรื่อง อืม อืม แซ่บให้แซ่บขึ้น ปลาส้มนี่ก็เฮ็ดแซ่บเฮ็ดคักแน่ล่ะ ครับพ่อ อืม ท้องปลาส้มก็มีพริกไผ่ตุ้ยครับน้อง อืม แซ่บอีหลีปลาส้มครับพี่น้อง เอามาหนึ่งนะครับแซ่บแซ่บคุณนะ อืม อืม สุดยอดเลย ว้าว อืม นะครับ สุดยอดเลยพี่น้องปลาส้ม เขาอย่าค้ำกันพี่น้องมาแซ่บดีๆ มันไม่ค่อยเว้าเล่น แซ่บสุดยอดมันคือมักได้แซ่บครับได้แซ่บเนี่ยแบบหนึ่งปลาส้มนี่แหมมักปลาส้มเนี่ยพี่น้องป้องปลายมึงดูมึงครับพูดนะ พูดไหม กลับด้านมาดิพี่น้องมา เนี่ยเนี่ยพี่น้องเห็นบ่นี่ นี่ใส่คำเขาจริงเนี่ย ตุยแก้ว เนี่ย อืม อืม สุดยอดเลยพี่น้องหนึ่งปลาส้มเนี่ย มีอยู่สองอย่างครับปลาส้มเก็ดเสียบ ปิ้ง กับตำแก้ว แล้วก็หนึ่งทั้งสี่ครับหนึ่งทั้งเสียบครับพี่น้อง อืม โอ้โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ว้ายผักกะหล่ำก็ได้เนาะ อืม ครับนี่ก่อนนะครับพี่น้องเด้อ ขออนุญาตกินหนึ่งปลาส้มแซ่บๆก็พี่น้องผักกะหลายผักกะหล่ำก็มี มะเขือพวงก็มีพี่น้องมา ขออนุญาตกันครับบ๊ายบาย